โอเคครับผมก็กลับสวัสดีเอ้ยเดี๋ยวกดผิดกดผิดโอเคนะครับก็วันนี้นะครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็วันนี้อยู่ผมเองนะครับ เจ ที เอฟ คนเดิมนะครับผมก็นะครับผมก็อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของช่องผมเลยนะครับผมก็นั่นแหละครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนี่ก็ผมไม่รู้ชื่อนะครับว่าชื่ออะไรนะครับคือนั่นแหละครับผมไม่รู้ด้วยว่ามันมาจากเรื่องอะไร <laughs> คือจะถ้าจะมารอดูข้อมูลจากช่องผมเนี่ยปัดหนีไปเลยครับผมไม่มีข้อมูลแน่นอนไม่มีข้อมูลข้อมูลข้อมูลบอกแน่นอนนะครับผมก็เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับผมถือว่าเท่มากเลยนะครับผมอืมนะครับก็นะครับผมงั้นจะเป็นยังไงเราไปดูกันในคลิปกันเลยนะครับผมงั้นเราขอตัดไปตอนที่ฟาร์มตังเสร็จแล้ววางตัวแล้วพอกันเลยนะครับผมก็ตอนนี้เข้าสู่ในเกมแล้วนะครับผมผมก็ไปปั๊มตังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะวางเจ้าตัวนี้แล้วนะครับผมโอ้ยเท่เท่ครับเท่เท่เท่โอเคครับการโจมตีเปิดมานะครับก็จะเป็นแบบอะไรนะอ๋อเป็นการต่อยเรือนะครับผมโอ้ยเท่เท่อยู่นะโอ้ยโคตรเท่เลยเท่นะครับถือว่าเท่มากเลยนะครับเออ <laughs> เฮ้ยโอ้โหเป็นตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตนี้เลยนะครับผมอืมอัปเกรดขั้นที่หนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ผมเพิ่งอัปเกรดไปนะเพื่อให้มันตีไอตัว powerful หนึ่งนะครับผมเมื่อกี้เพิ่ม damage มาแปดร้อยนะครับผมเพิ่ม damage มาแปดร้อยเนาะโอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมเพิ่ม damage ขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับผมโอเคครับอัพไปอือหือตอนนี้ damage นะครับโอ้โหถือว่าจุกมากเลยนะครับตอนนี้เลเวลหยุดเลเวลหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมโอ้ยคือมันยังไม่เปลี่ยนท่าโจมตีนี่ครับผมถือว่าใช้ได้ก็เท่อยู่นะฮะเท่อยู่ตัวนี้อืมโอเคครับอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับเพิ่มระยะมายี่สิบนะครับเพิ่มมาน้อยจังวะเพิ่มระยะมายี่สิบนะครับพลังการโจมตีนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับเปลี่ยนท่าใหม่นะครับผมไปอัปเกรดไปโอเคเราจะมาดูท่ากันบ้างนะ โอ้ เท่เท่เท่เหมือนเป็นการตบัดดาบหรือเปล่า ปล่อยอ๋อปล่อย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 พลังขึ้นบนฟ้า ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ใช่มันมีเอฟเฟกต์แบบยิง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 มาด้วย ดูดูดู ตามพื้นอะเห็นไหมอ่า โอเคครับตอนนี้ damage ของเจ้าตัวนี้นี่ครับผมอยู่ประมาณห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าเนี่ยถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เหมาะกับเอาไปเล่น story ไหมผมว่าเหมาะนะ นะเหมาะมากเลย โอเคครับอัปเกรดขั้นต่อไปนี่ครับหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบนะครับผม เพิ่มระยะมาอีกแล้วเพิ่มระยะมายี่สิบนะครับผมพลังการโจมตีสามพันนะครับผมโอ้ อัปเกรดไปครับผมอืมตอนนี้นะครับ damage ของเจ้าตัวนี้นี่ครับผมอยู่แปด แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้านะครับ แล้วก็ระยะ ห้าสิบห้านะครับการโจมตีห้าวินั่นเองนะครับถ้าพูดไม่ชัดหรือพูดติดขัดก็ขอโทษด้วยนะครับผม <laughs> พอดีตื่นเต้นนะตื่นเต้น โอเคครับผม ยังไม่เปลี่ยนท่านะครับก็ยังเป็นท่าเดิมอยู่ท่านี้ก็ถือว่าเท่ใช้ได้ โอเคครับอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับผมอยู่ ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ลบระยะออกไปสิบนะครับเพิ่ม การโจมตีมา ศูนย์จุดห้า วิ ฮะ บวก damage มา สี่พัน อีก เปลี่ยนท่าอีก โอเคครับอัปเกรดไป โจ้เข้าให้คือถ้ามันไม่ลบระยะมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะ เป็นการ ปล่อยหมัด คล้ายๆหมัดมังกรนะ จูด จูดเออเท่ครับเท่ดี เท่ดีนะ ถือว่าสุดยอดเลย เท่มาก อืมควร นี่ครับผม โอ้โห เท่มาก โอเคครับ <laughs> เท่อะ โอเคครับอัปเกรดขั้นต่อไปนี่ครับสามพันนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีมาสี่พันโอ้โห บอกคำเดียวว่า พลังโจมตีดิจุกๆแลนะครับผม โอ้โห ว่าเท่มากเลยนะครับผม ดูดูดูท่าทาง อืม ยาข้อ จะเอาไปทำปกอยู่นะครับ เจนอสไหวมั้ง เลือดตัวเท่าไหร่ หนึ่งร้อยโอเคได้ไหวไหว โอเคนี่ถือว่าที่ใช้ได้เลยนะสำหรับตัวนี้เลยนะครับผม อ่า นี่ครับ สำหรับ ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่า เหมาะเอาไปเล่น story นะครับ เหมาะเอาไปเล่น story มือใหม่เนี่ย ควรมีก็ได้ นะเพราะว่ามันก็ดีครับแค่แค่เลเวลหนึ่งนะเนี่ยคือ damage มึง หมื่นหกแล้วอ่ะ ก็ดีครับผมดีอยู่ นะ โอเค นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้า มันเร็วๆนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีจะไปทำอีกตัวหนึ่งนะครับที่ คือมันมีหลายตัวมากสำหรับอัปเดตนี้ก็ ถ้าคลิปมันเร่งรีบหรือแบบ รวดเร็วเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะคือผมไม่รู้ชื่อจากไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันมาจากเรื่องอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลดูกับเจ้าตัวนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมก็ขอจากไปก่อนก็แล้วกันนะครับ มีหลายตัวมากเลยนะครับซึ่งตอนนี้จะไม่ผิดผมน่าจะหาได้แค่สองตัวนะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงแค่นี้เลยครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย เอ๋ครับผมก็ตอนนี้เข้าสู่ในเกมแล้วนะครับผม แล้วผมก็ไปปั๊มตังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะ วางเจ้าตัวนี้แล้วนะครับผมโอ้ย เท่ เอ้ยเท่ครับเท่เท่เท่ โอเคครับการโจมตี เปิดมานะครับก็จะเป็นแบบ อะไรนะ อ๋อเป็นการต่อยเรือนะครับผมโอ้ย เท่เท่อยู่นะโอ้ยโคตรเท่เลย เท่นะครับถือว่าเท่มากเลยนะครับ เออ <laughs> เฮ้ยโอ้โหเป็นตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตนี้เลย นะครับผม อืมอัปเกรดขั้นที่หนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ผมเพิ่งอัปเกรดไปนะเพื่อให้มันตีไอตัว powerful หนึ่งนะครับผม เมื่อกี้เพิ่ม damage มาแปดร้อยนะครับผม เพิ่ม damage มาแปดร้อยเนาะ โอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม เพิ่ม damage ขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับผมโอเคครับอัพไป อือหือตอนนี้ damage นะครับโอ้โหถือว่าจุกมากเลยนะครับ ตอนนี้เลเวลหยุดเลเวลหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวผมโอ้ย คือมันยังไม่เปลี่ยนท่าโจมตีนะครับผม ถือว่าใช้ได้ ก็เท่อยู่นะฮะเท่อยู่ตัวนี้ อืมโอเคครับ อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เพิ่มระยะมา ยี่สิบ นะครับ เพิ่มมาน้อยจังวะ เพิ่มระยะมา ยี่สิบ นะครับ พลังการโจมตีนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ เปลี่ยนท่าใหม่นะครับผม ไป อัปเกรดไป โอเค เราจะมาดูท่ากันบ้างนะ โอ้ เท่เท่เท่เหมือนเป็นการตบัดดาบหรือเปล่า ปล่อย อ๋อ ปล่อย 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 ปล่อยพลังขึ้นบนฟ้า ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ มันมีเอฟเฟกต์แบบยิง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 มาด้วย ดูดูดู ตามพื้นอะเห็นไหมอ่า โอเคครับ ตอนนี้ damage ของเจ้าตัวนี้นี่ครับผม อยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เนี่ยถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เหมาะกับเอาไปเล่น story ไหมผมว่าเหมาะนะ นะเหมาะมากเลย โอเคครับ อัปเกรดขั้นต่อไปนี่ครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับผม เพิ่มระยะมาอีกแล้ว เพิ่มระยะมา ยี่สิบ นะครับผม พลังการโจมตี สามพัน นะครับผม อัปเกรดไปครับผม อืม ตอนนี้นะครับ damage ของเจ้าตัวนี้นี่ครับผม อยู่แปด แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ระยะ ห้าสิบห้า นะครับ การโจมตี ห้า วินั่นเองนะครับ ถ้าพูดไม่ชัดหรือพูดติดขัดก็ขอโทษด้วยนะครับผม <laughs> พอดีตื่นเต้นนะตื่นเต้น โอเคครับผม ยังไม่เปลี่ยนท่านะครับ ก็ยังเป็นท่าเดิมอยู่ ท่านี้ก็ถือว่าเท่ใช้ได้ โอเคครับ อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับผมอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ลบระยะออกไป สิบ นะครับ เพิ่มการโจมตีมา ศูนย์จุดห้า วิ ฮะ บวก damage มา สี่พัน อีก เปลี่ยนท่าอีก โอเคครับ อัปเกรดไป โจ้เข้าให้ คือถ้ามันไม่ลบระยะมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะ เป็นการปล่อยหมัด คล้ายๆหมัดมังกรนะ จูด จูด เออ เท่ครับ เท่ดี เท่ดีนะ ถือว่าสุดยอดเลย เท่มาก อืม ควร นะครับผม โอ้โห เท่มาก โอเคครับ <laughs> เท่อะ โอเคครับ อัปเกรดขั้นต่อไปนี่ครับ สามพันนะครับผม เพิ่มพลังโจมตีมา สี่พัน โอ้โห บอกคำเดียวว่า พลังโจมตีดิจุกๆเลยนะครับผม โอ้โห ว่าเท่มากเลยนะครับผม ดูดูดูท่าทาง อืม ยาข้อจะเอาไปทำปกอยู่นะครับ เจนอสไหวมั้ง เลือดตัวเท่าไหร่ หนึ่งร้อยโอเคได้ไหวไหวโอเคนี่ถือว่าที่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับผม อ่า นะครับ สำหรับ ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่า เหมาะเอาไปเล่น story นะครับ เหมาะเอาไปเล่น story มือใหม่เนี่ย ควรมีก็ได้ นะเพราะว่ามันก็ดีครับแค่แค่เลเวลหนึ่งนะเนี่ยคือ damage มึง หมื่นหกแล้วอ่ะ ก็ดีครับผมดีอยู่ นะ โอเค นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้า มันเร็วๆนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีจะไปทำอีกตัวหนึ่งนะครับที่ คือมันมีหลายตัวมากสำหรับอัปเดตนี้ก็ ถ้าคลิปมันเร่งรีบหรือแบบ รวดเร็วเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะคือผมไม่รู้ชื่อจากไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันมาจากเรื่องอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลดูกับเจ้าตัวนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมก็ขอจากไปก่อนก็แล้วกันนะครับ มีหลายตัวมากเลยนะครับซึ่งตอนนี้จะไม่ผิดผมน่าจะหาได้แค่สองตัวนะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงแค่นี้เลยครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย